ใส่แจ่วพี่น้อง ผักหลายพี่น้องเลย สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอาหน้าบ่าวผู้แสผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับหนุ่มสกลคนโก้พี่น้องเมื่อนี้พาพี่พาน้องมากินเขาอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้ ได้เป็นเมนู ย่างลิ้นพี่น้อง ย่างลิ้นงัวครับผมเบิ้ง อันนี้ผมหั่นไปครึ่งนึงแล้วย่างแล้วไม่ไหมครับผม แล้วก็มี เสือสะดุ้งไฟน้ำพี่น้องเสือสะดุ้งไฟครับผมจัดอีกรอบพี่น้อง แซ่บๆย่าง เหลืองๆเลยครับพี่น้องเบิ้งครับ ห่อนห่อนพี่น้องยังห่อนอยู่ยังอุ่นๆอยู่ครับ มามาแซ่บๆน้ำนมสกลเนาะครับเนาะพี่น้องครับ ผักแกมก็เป็นโหระพาพี่น้องมีหมักแตงแน่มะเขือเนาะครับเนาะ มามีผักกาดที่น้ำหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องได้ยังกินเนาะครับมื้อนี้ นี่ขาดบ่ได้พี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนๆอีกคือเก่าพี่น้องครับ มาจัดจัดพี่น้องบาดนี้ได้เวลาแล้ว ก่อนที่ไปเบิ่งคลิปก็ฝากพี่น้องเลยเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะมาบาดนี้ สอนพี่น้องสดบ่สดบ่แม่นหนุ่มสกลครับผม จัดให้ตลอดครับผมสำหรับหนุ่มสกลแล้วบ่มีปัญหาครับพี่น้องครับใส่คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย มามาพี่น้องมา แซ่บๆน้ำผมเด้อครับ ใส่ลิ้นก่อนแล้วพี่น้อง สดเด้อครับก็ได้ เบิ่งเจียวพี่น้องเจียวเพียหอมๆใส่ดี อืม อืม สดเจียวน้ำเลยครับนมสกลบ่สดบ่แม่นนมสกลครับผมคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อืม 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 สุดยอดพี่น้องเอ้ย เป็นโหระพาหอมๆ อืม เสือพี่น้อง เสือสะดุ้งไฟ มามาครับพี่น้องแซ่บๆน้ำผมครับ อาหารอีสานบ้านเฮา สะใจดีพี่น้องขมอำลำเลยครับ เจ้าขมสูตรหนุ่มสกลครับผม แบบขมตายบ่เอาเรื่องพี่น้อง คักครับพี่น้อง บ่ได้มักใส่หยังพี่น้องใส่แต่เกลือครับผม นัว ใส่แจ่วพี่น้อง คักหลายพี่น้องเลย ได้การครับผม ลิ้นพี่น้อง ลิ้นเนี่ยมันบ่เหนียวเด้อพี่น้องเอ้ย พอกินอยู่ครับ กรุบๆดีพี่น้อง อืม อืม อำลำเข้ากันดีครับพี่น้องเอ้ย อืม ครับครับครับพี่น้องครับ อืม อืมพี่น้องเอ้ย หอมอีหลีพี่น้อง อืม ครับครับพี่น้อง อือหือ สดหลายเจ้าจนแห้งพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บครับพี่น้องครับ อืมจวดๆเลยครับ คำใหญ่ๆพี่น้อง เจ้าขมคักขมแน่อีหลีเลยพี่น้องนะ แม่นั่น สดน้ำมันต้มใบกระเดา ลำๆเลยครับหวานๆ อืม เขาท้าครับ อืมพี่น้องเอ้ย คักครับผมเมนูนี้ก็ได้ บ่ผิดหวังอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย แซ่บครับ อยู่พี่น้อง บ่เบิดครับ บุ้ยพี่น้องเอ้ยอิ่มครับบาดเนี่ย ชวดพี่น้องเพชรพร้อมแจ่วก็ได้ สุดท้ายนี่การหนุ่มสกลกับบ่มีหยังเนาะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องเด้อเด้อครับพี่น้องเบิ่งแล้วมากกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะครับเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่บ่ได้เพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ จากหนุ่มสกลคนโก้ครับผม การกระทำใดว่าจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องครับผมแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามผมเนาะครับเนาะผู้ใดบ่ทันติดตามกดเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้หนุ่มสกลได้เด้อครับผมเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ หนุ่มสกลก็สิลำลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละครับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ